แนะนำเทคนิคอย่างหนึ่งครับที่เป็นการหลอกที่ fern flywide ค่อนข้างใช้บ่อยคือ No Touch Dribbling ครับก็กดตามในคลิปเลยนะครับ ที่ใช้แบบนี้เพราะว่า ต้องการดึงความสนใจของคู่แข่ง ให้มาดูที่ตัวเรากำลังโยกอยู่ จากนั้นก็จะจ่ายบอลให้กับ AI ตัวที่วิ่งทำทางกับเราครับ เดี๋ยวดูอันนี้ครับจะเห็นภาพชัดที่สุด นี่ครับหลอกให้มาดูเรา 3 ตัวแล้วก็เพื่อที่จะจ่ายให้กับตัวนี้ จะทำให้เราเล่นจังหวะถัดไปได้ง่ายขึ้น หรือแบบนี้นี่ครับดึง 2 ตัวแล้วก็ แทงทะลุช่องให้กับตัวนี้ครับ แล้วก็ถ้าเป็นเกมนำนะครับ คิดอะไรไม่ออก fern flywide ก็ชอบใช้คือโยกยังไงก็ได้ให้กองหน้าของเขามาไล่แล้วก็เราก็ส่งบอลได้ง่ายขึ้น ทีนี้จะเป็นแบบ หลอกแล้วก็เลี้ยงแล้วนะครับ ถ้าอันแรกนี่ส่งบอลอันนี้เลี้ยง อันนี้หลอกให้เขาวิ่งมาไล่ก่อน เมื่อเขาวิ่งเข้ามาเราก็ปล่อย แล้วก็ค่อยเลี้ยงตรงๆไปตามปกติ ท่านี้แนะนำว่าใช้มาจากหยุดบอลก่อนครับ แล้วนี่คือโยกนิดนึง แล้วก็พอคู่แข่งเสียหลักแล้วก็รีบไปทางนั้นเลยฮะ จริงๆก็ใช้กับท่านี้ได้เหมือนกันนะครับ ก็คล้ายๆ body feint แต่ body feint จะต้องใช้อนาล็อกขวา แต่ no touch ใช้แค่ L1 ครับ คือไว้สำหรับว่าถ้าเลี้ยงไปข้างหน้าไม่ได้ลองหยุดบอลสักหน่อย แล้วนี่ชอบมากเลยครับ ถ้ากด L1 แล้วก็ทิศทางไปข้างหลัง จะโยกคล้ายๆเนมาครับ แล้วก็ปล่อยแล้วก็เราค่อยเลี้ยงไปด้านหน้าเลย เห็นไหมครับว่าคู่แข่งก็จะ ถูกหลอกได้ง่ายขึ้น แล้วทีนี้จะเลี้ยงแบบไปข้างหน้าแล้วนะครับ ทีนี้จะกดเพิ่มเข้ามาอีกปุ่มหนึ่งก็คือกดพร้อมกับปุ่มวิ่ง ใช้ตอนกำลังเลี้ยงบอลไปข้างหน้า คือทำให้คู่แข่ง แอบมีสับสนได้เหมือนกันครับ อันนี้คือ <laughs> ใช้ใกล้คู่แข่งไปหน่อยก็เกือบเลี้ยงติดเหมือนกัน เห็นไหมครับทำให้คู่แข่งเริ่มลังเลในการเข้าประกบ ถ้าเราใช้คู่กับการเลี้ยงอย่างอื่นก็ล็อกหลบได้เหมือนกัน นี่ครับแกล้งหลอกว่า จะเลี้ยงลงมาแล้วก็ไปทางขวา ส่วนอันนี้ครับแกล้งจะเลี้ยงลงมาก็เลย no touch dribbling นิดนึง ให้คู่แข่งลังเลแล้วก็เราก็เลี้ยงขึ้นบนไปเลยฮะ ลองฝึกดูครับ รักกันชอบกันไง Like and share subscribe Channel FERN FLYWIDE เยอะๆครับ สวัสดีครับ